ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะคะเพียงแต่มาช้าดีกว่าไม่มา
ใช่นะครับเราช่วงนี้เราอัดรายการกันน้อยลงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของเลขลาวก็ไม่มีเวลาอัดเลยเพราะว่าเดือนที่แล้วอาจารย์บอกแล้วหนังสือลาวก็ไม่ได้ออกเพราะมันไม่มีการคำนวณล่วงหน้าหนังสือลาวไม่ได้ออกอัดรายการก็ไม่มีเวลาอีกนะครับคือไม่ออกก็ไม่ได้คำนวณ ไม่ได้คำนวณก็ไม่ได้อัดแน่นอนนะครับอาจารย์บอกเลยว่าถ้าใครได้หนังสือไปมันก็โชคดีหน่อยนะครับงวดไหนที่อาจารย์ไม่อัดแต่ยังไงซะไม่ได้อัดก็ไม่ได้ทำหนังสือด้วยต้องขออภัยทุกท่านนะครับสำหรับคนที่รอตัวเลขเกี่ยวกับของเลขรัฐบาลลาวนั่นเองนะครับแต่
ค่ะกลับมาเข้ามาสู่รัฐบาลไทย
เลขรัฐบาลไทยครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจเลข
หนังสื
หนังสือ
อเขาเรียกว่าคัมภีร์โหราศาสตร์
รัฐบาลไทย
แนวทางตัวเลขรัฐบาลไทยประจำปี 2066 นะครับเหลือครึ่งปีแล้วนะครับครึ่งปีก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับสั่งเข้ามาได้นะครับในนี้เรามีลงให้ทุกสูตรนะครับ แล้วที่สำคัญดาวดับสูตรแห้ง อันนี้สำคัญ
สถิติเดินดีมาก
ดีโคตรๆ
ค่ะ
พูดได้ใช่ไหม
เรามีหลายสูตรไม่ว่าจะเป็นดาวเทพเซียน เลขปลดหนี้ ดาวดับแห้งดับสด
ท่านมีก่อนเนี่ยรู้แล้วว่าพรุ่งนี้
เลขนำโชค เลขจักรราศี ค่ะ
ท่านมีหนังสือไว้ก่อนท่านได้เปรียบอยู่แล้วรอบนี้จะมีเลขอะไรมา เปิดดูล่วงหน้าแล้วเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวตั้งท่ารอได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
นอกจากนั้นเรายังมีพิธีเบิกทรัพย์พญานาคครั้งที่ 7 ในวันที่ 25-26 มีนาคม 2566 ครับซึ่งตรงกับเสาร์อาทิตย์เราจะไปกัน 2 จังหวัดนี้ นะครับก็คืออุดรหนองคายนะครับเราไป
ค่ะ
2 วันเท่านั้นเองรอบนี้นะครับรอบนี้ต้องว่าเป็นช่วงที่ไฮไลท์และพิเศษจริงๆนะครับปกติเราจะจัดออกพรรษา
จ้ะ
นะครับแต่ว่าเรามาจัดต้นปีเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเนื่องจากบางอย่างท่านอนุญาตเราก็ไปทุกทีเราจัดกันที่ไหน
ทุกที่เราจะจัดกันทางเหนือค่ะรอบนี้เราจะไปจัดกันที่หนองคายจุด
อุดรหนองคาย
ที่ ต้องบอกว่าเป็นจุดที่เขาชมวิวบั้งไฟพญานาคกันนั่นเองรอบนี้พิเศษกว่าที่ไหนๆบวงสรวงกันที่บนแม่น้ำโขงไปเลยจ้า
อ้าวเป็นยังไงครับบนแม่น้ำโขงครับเราไป survey กลับมาแล้วนะครับพอดีทุกทีอาจารย์จะไปจัดที่ น่านใช่ไหมครับจังหวัดแม่น้ำน่านลุ่มแม่น้ำน่านตอนนี้รอบนี้เราไปจัดลุ่มน้ำโขงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อถึงเวลา
ค่ะ
ท่านให้ไป
ค่ะ
มีหน้าตอนนั้นเราจะพยายามจะไปยังไม่ได้ไป
ไม่ให้ไป
เพราะว่ารถไปไม่ได้เลยจำได้ไหมปีนั้นอ่ะ
จ้ะ
ล้อไม่หมุนเลย
ค่ะก็รอบนี้นะคะเราจัดกัน2วัน25และ26มีนาคม2566นอกจากเราจะมาบวงสรวงเบิกทรัพย์พญานาคกันแล้วณที่ตรงนี้แล้วเนี่ย เรายังพาไปที่อื่นๆด้วย
พาไปเที่ยวขอพรเกี่ยวกับสายพญานาคทั้งนั้นเลยนะครับ
ทั้งหมดเลย
หรือ2 วันเนี่ยมันต้องบอกเป็นแคปชั่นที่แบบ สุดยอด สุดยอดหน่อยไฮไลท์เลยนะครับต้องบอกเลยนะครับ
พาไปคำชะโนดด้วยใช่ไหม
ไฮไลท์ยังไง คำชะโนดด้วยใช่
แล้วก็ยังมีที่เด็ดๆอีก
ไปไหว้พระธาตุกลางน้ำนะครับ
ถูกต้องพระธาตุกลางน้ำก็มีของเด็ดเหมือนกัน
ครับเด็ดยังไงก็แล้วแต่เราไปตั้งพิธีบวงสรวงด้วย
ค่ะโอ้ยรอบนี้เรียกว่า เขาเรียกว่ามงคลทับถม
จัดเต็มครับจัดเต็มและจัดหนักครับจัดเน้นเน้นเนื้อเนื้อเราจะไปลอดถ้ำพญานาคกันด้วยนะครับเราไปขอทรัพย์ปู่ย่าเขาเรียกทรัพย์ปู่ย่านะครับแต่อาจารย์ต้องเรียกว่าพ่อศรีสุโธแม่ศรีปทุมมาคินีต้องเรียกคำว่าพ่อไม่ได้ว่าปู่นะอาจารย์จะตัดคำว่าปู่เพราะอาจารย์ต้องเรียกท่านว่าพ่อนะครับรวมถึงพ่อศรีสุวรรณด้วยนะครับที่เนี่ย
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
อุดรหนองคายเนี่ย ภูมิวาปีเนี่ยมันจะมีตำนานท้าวผาแดงกับนางไอ่นะจ๊ะตำนาน หนองหาน นะครับนั่นก็คือเมืองนางไอ่นะครับส่วนตำนาน ของท้าวผาแดงเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ถ้ำวัวแดง ถ้ำผาแดงไม่ได้ถ้ำวัวแดงถ้ำผาแดงนะครับตรงนั้นเป็นเมืองของ ท้าวผาแดงโอ้โหเป็นยังไงล่ะอยู่จังหวัดขอนแก่นมันจาคีรีนี่เป็นยังไงข้อมูลล่าสุดเลยเอามาประต่อเจอแล้วนางไอ่อยู่กุมภาวาปีเมืองนางไอ่เมืองท้าวผาแดงอยู่ปัญจาคีรีขอนแก่น เป็นไงครับ เชื่อมต่อกันแล้วหนองหานเราก็จะได้ฟังทิปดีๆเกี่ยวเรื่องราวของพญานาคเต็มๆซึ่งคุณอาจจะไม่เคยได้ฟังได้ยินมาก่อนและเรื่องราวที่ลมหายใจและประวัติของพญานาคที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ค่ะนอกจากที่เราจะบวงสรวงเบิกทรัพย์พญานาคกันแล้วเนี่ยเราก็ยังจะมาเชิญชวนทุกท่านนะสำห
เดี๋ยวนะขนลุกเย็นหัวเลยเกี้ยที่พูดถึงพญานาค
รับท่านใดที่ไม่สามารถเดินทางไปด้วยได้นะพลาดโอกาสดีๆแบบนี้เราก็
ครับ
มีสิ่งมงคลมานำเสนอ
ครับก็คือใครจะส่งรายชื่อฝากรายชื่อแทนตัว
นะเหมือนทุกรอบ ค่ะ
ได้หนึ่งนะครับสองหรือจะทำเทียนอันนี้คือแผ่นยันนะครับที่จะบรรจุในเทียนอันนี้จะมีชื่อวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ต้องลงด้วยนะครับแล้วก็คำขอพรนะครับอย่าเยอะนะคำขอพรนะครับถ้าเยอะอาจารย์ตัดออกเพราะว่าพื้นที่ยันมีเท่านี้ คุณจะขออะไรเยอะนะครับ
จะบอกว่าการขอพรเนี่ยมุ่งไปที่สิ่งเดียวมันจะสำเร็จค่อนข้างที่จะง่าย
ใช่นะครับชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดลงให้ครบนะครับถ้าใครไม่มีจำไม่ได้ลงตามบัตรประชาชนมีเท่าไหร่บอกเท่านั้น
จะบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยที่เคยไปกับเราแล้วกลับมาก็ปังปังปัง
นะครับ
เรียกว่า
ไม่ปังได้ไงเพราะไปครบเขาเรียกครบคอร์ส
บางคนยังไม่ครบเลย
เราจัดกี่วันคุณไปครบคอร์สคุณปังแน่กลับมาทำไมถึงยังมีลูกค้าที่แบบว่าตามเราทุกทริปนะครับแล้วส่วนมากเป็นนักเจ้าของธุรกิจทั้งหมดนะครับที่ตามนะครับเพราะท่านจะมีเวลานะครับหรือผู้บริหารที่พอจะเจียดเวลาได้เชิญนะครับลูกหลานพญานาคทริปนี้ไม่น่าพลาดเลยนะครับเราจะไปเจอกันที่อุดรและหนองคายนะครับ
จะไปสตาร์ทที่สนามบินอุดรนะคะ
ก็คือรับท่านที่แถวอุดรแหละเอาง่ายๆเลยเพราะเราจะเริ่มทริปกันที่อุดร
ค่ะ เพราะว่า มาจากหลากหลายที่เราก็จะไปสตาร์ทที่นั่นแล้วเราก็จะพาเที่ยวในหลายๆที่เกี่ยวกับพญานาคนำทีมโดยอาจารย์พงศกรเหมือนเดิมค่ะให้ไปขอพร ทุกที่เนี่ยอาจารย์พงศกรจะพานำไหว้นำสวดนะคะ
ใช่ครับนะเราจะพาไปปังๆแน่รอบนี้ตะกี้เขาสื่อมาแล้วเขาต้องการอะไร
นอกจากนั้นเราก็ยังเปิดบุญในเรื่องของพระไตรจีวรด้วย
ตะกี้ ได้กี่ชุดได้ชุดหนึ่ง
นี้ ได้อีก2ชุด
ไม่เป็นไรใครอยากทำมาเยอะเพิ่มกว่านี้
คือเดี๋ยวจะบอกก่อนว่าพระไตรเนี่ย
ยินดีเอาไปเลย เน้นๆไปเลย
เราจะเอาไปวางที่โต๊ะบวงสรวงนะคะรอบนี้จะไปวางที่ประลัมพิธีเพราะว่าเราจะเอามาถวาย
บนเวลาพิธี ประธานเลย เราเอาบุญนำ
ค่ะ
เอาให้ปังๆกันแล้วรอบนี้นะครับตะกี้เขามาสื่อนะขณะที่เรากำลังอัดเทปอยู่เนี้ย
จ้ะ
เขามาสื่อเขาต้องการแบบนี้เพิ่มนะที่คำชะโนดแล้วมาแล้วแบบนี้ค่ะสนใจสุดแล้วใครที่มาได้เอาตัวมาเข้าพิธีดี2ส่งรายชื่อแทนตัว3หรือจะทำเทียนเสริมดวงก็ได้
ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขปลดหนี้รัฐบาลไทยค่ะงวดประจำวันที่1 เมษายน 2566 ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารอบนี้มีดาวอะไรมาฝากนะครับจะเฮงดังปังปุริเย่เหมือนทุกๆวันที่ผ่านมาไหมไปตามดูได้เลยครับ
ก่อนอื่นเราจะต้องมาดูรอบที่แล้วกันก่อนเนาะเมื่อรอบที่แล้วอาจารย์พงศกรให้ดาวเด่นเอาไว้3ดวงดาวก็คือ
ครับ รอบที่แล้วงวดวันที่16มีนาคมนะครับ มีดาวอะไรนะครับจันก้อย
6 2 3 มา1ตัวค่ะ
มาไหม
มา1ตัวค่ะ
มาเลข
3ค่ะ
จับคู่ดาวโดน
3 7
3773เฮงปังดังปุริเย่ทั้งเลิกบนและเลิกล่างอะไรจะจับวางขนาดนั้นโอ้โห แต่ดาว3ตัวนี้ถูกน้อยไปหน่อยถูกแค่ตัวเดียวเนาะแต่ก็ยังจับคู่ดาวก็ยังปังกันอยู่นะครับส่วนดาวดับรอบที่แล้วก็ยังไงบ้างให้ดาวดับหลักหน่วยเลิกบนเลข5ดับไหม
ดับสนิทค่ะ
ดับหน่วยเลิกล่างเลข 9 ครับก็
ดับสนิทค่ะ
ดับอยู่เลยฉมังเลยนะครับ ในส่วนของ หนังสือคัมภีร์โหราศาสตร์แนวทางตัวเลข รัฐบาลไทยนะครับงวดที่แล้วเรามาดูกันซิ งวดที่แล้วให้ หลักร้อยดับ4ดับไหม
ดับค่ะ
ดับครับ หลัก10เลิกบน4ดับครับ
ก็ยังดับอยู่นะ
หลักหน่วยเลิกบน6ดับครับ
ค่ะ
หลักหน่วยเลิกล่าง6ดับอยู่ป้าเป็นยังไงเล่าสนิทบอกแล้ว ดาวดับสุดแห้งเนี่ยอยู่ในหนังสือคัมภีร์โหราศาสตร์ตัวเลขแนวทางตัวเลขรัฐบาลไทยเนี่ย นะครับมีให้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับเป็นการคำนวณสูตรดาวดับจากหลักสูตรของ วิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับโดยการใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยแต่เพียงมีเพียงผู้เดียวนะครับอาจารย์คิดค้นขึ้นมานะครับอย่างแม่นฉมังนักแลนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันรอบนี้ งวดวันที่ 1 เมษายน 2566 นะอาจารย์ก้อย
ค่ะ
เลขปลดหนี้รอบนี้จากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบนาซานะครับแล้วจุดพิกัดณเวลาที่กองสลากประเทศไทยกำลังหมุนณเวลานั้นนะครับอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้เมื่อท่านย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนิดหน่อยไม่มีผลอะไรนะครับอาจจะหมุนที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็ยังส่งผลความแม่นยำอยู่ดีนะครับบางคนบอกอาจารย์รอบนี้ ไปหมุนที่จังหวัดนั้นไปหมุนจังหวัดนี้อาจารย์ไม่สนใจหรอกครับเพราะดวงดาวเนี่ยมันหักองศาหักมุมกันแล้วมัน error กันไม่เยอะนะครับอาจารย์เผื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อการคำนวณดวงดาวมาเสร็จสิ้นแล้วทางโหราศาสตร์ดาราศาสตร์และระบบนาซาจึงมีกลุ่มดาวดังต่อไปนี้ครับดวงที่1คือดาวพุธครับ
เลข4ค่ะ
ดาวพระอังคารครับ
เลข3ค่ะ
และดาวพฤหัสบดี
เลข5ค่ะ
4 3 5 เป็นกลุ่มดาวเด่นครับมาแน่ๆนะครับพอสวยอยู่ นะครับเมื่อมีกลุ่มดาวเด่นเสร็จเตรียมกระดาษปากกาเดี๋ยวให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังนะครับถ้าดาวพุธมาครับอาจารย์ก้อย
ค่ะดาวพุธมาเลข4นะคะจับคู่ได้เป็น40 41 42 46 47และ49ค่ะ40 41 42 46 47และ49ค่ะ
ครับถ้าดาวอังคารมา
เลข3นะคะจับคู่ได้เป็น31 32 36 37 38และ39ค่ะ31 32 36 37 38และ39ค่ะ
ครับถ้าดาวพฤหัสบดีมา
เลข5ค่ะจับคู่ได้เป็น50 52 53 57 58และ59ค่ะ50 52 53 57 58และ59ค่ะ
ครับ4 3 5เป็นกลุ่มดาวเด่นท่านอาจารย์กรองให้แล้วจาก10ตัวเหลือ3ตัวท่านก็เลือกจาก3ตัวนี้มา1ตัวเท่านั้นเองท่านชอบตัวไหนท่านก็เบอร์ดูในแถวนั้นหรือท่านจะนำไปรูดก็ได้ตัวไหนที่ท่านไม่ชอบท่านก็ตัดออกเอาตามอัธยาศัยเลยยังไงเสียก็ขอให้ท่านเฮงปังดังรวยนะครับ
ค่ะ ยังไงเสียก็ขอให้เลือกตัวที่ถูกนะคะ
ยังไงก็เลยถูกก็ตัดตัวที่ไม่ออกไม่ถูกนะครับ เอาตัวที่ชักตัวที่ชอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวดับกันดีกว่าครับอาจารย์ก้อยรอบนี้ดาวดับจากการคำนวณเรียบร้อยแล้วดับคำนวณสูตรสดนะครับ
ค่ะ
ตำแหน่งเลิกบนหลักหน่วยได้แก่ดาวพฤหัสบดี
จ้ะเลข5ค่ะ
ดาวดับหลักหน่วยเลิกล่างได้แก่ดาวพฤหัสบดี
เลข5เหมือนกันค่ะ
สรุปครับ
ดับหน่วยบน เลข5ดับหน่วยเลขล่างเลข5
ครับเอาไว้เป็นแนวทางครับ
ค่ะ ท้ายนี้เราสองคนลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะวัน
สำหรับคนใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ